สำหรับวันนี้นะครับจังหวัดตรังนะครับได้พาทีมงานนะครับมาพื้นที่นะครับของตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ พื้นที่ที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเป็นศูนย์การเรียนรู้วิสาหกิจชุมชน ผลิตและแปรรูปกาแฟบ้านในเขา ศูนย์แห่งนี้ก็เป็นพื้นที่หนึ่งที่เข้าร่วมโครงการท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนวัตวิถีนะครับของกรมการพัฒนาชุมชนด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นสวนปาล์มสวนยาง โดยมีการปลูกกาแฟนะครับแซมนะครับในพื้นที่กาแฟที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับชาวบ้านมีการผลิตแล้วก็มีการแปรรูปนะครับมีชื่อเสียงพอสมควรนะครับพื้นที่ของปากแจ่มนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นลูปนะครับอยู่ในครบวงจรตรงนี้หลายแห่งด้วยกันนะครับ นอกจากศูนย์เรียนรู้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีถ้ำนะครับซึ่งมีโบราณวัตถุที่ทางกรมศิลปากรนะครับได้ไปศึกษาแล้วนะครับ เป็นแหล่งโบราณคดีอีกแห่งหนึ่ง และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของเป็นศูนย์ของพืชสมุนไพรนะครับ ตามโครงการของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น1ท้องถิ่น1สวนสมุนไพร นอกจากนี้นะครับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่เป็น adventure อีกจุดหนึ่งก็คือล่องแก่งที่ปากแจ่มนะครับ ตรงนี้นะครับลำน้ำก็เป็นลำน้ำสายเดียวกับล่องแก่งที่น้ำผุดของเขตอำเภอเมือง ซึ่งเป็นรอยต่อด้วยกันเป็น loop เส้นทางที่เชื่อมโยงกันนะครับ วันนี้นะครับทางทีมงานของจังหวัดร่วมกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัด รวมทั้งชุมชนและท้องถิ่นนะครับ ก็ได้พร้อมใจกันมานะครับ เพื่อหวังว่าวันนี้นะครับแหล่งท่องเที่ยวที่แนะนำนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของชาวจังหวัดตรังนะครับ ได้เชิญชวนพี่น้องทั้งในจังหวัดตรังและนอกพื้นที่นะครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางจังหวัดตรังขอนำเสนอครับ